สวัสดีครับ อยู่กับเจริญทรัพย์ประดับยนต์หทัยราษฎร์ครับ วันนี้ติดจอ Android ใน Honda Civic FC นะครับ ตัวนี้จอเดิมโรงงานมาจอเล็กๆประมาณ สาม นิ้ว ตัวนี้เปลี่ยนเป็น Android เก้า นิ้วนะครับ กล้องหลังเดิมโรงงานนะครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ มีขึ้นนะครับ สามารถปรับองศากล้องได้นะครับ เลือกที่ตัวหน้าจอได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเส้นถอยนะครับ จะเลี้ยวตามนะครับ ในกรณีที่เรา
Wow.
ถอยหลังนะครับเดี๋ยวมันจะมีเส้นระยะขึ้นมาเสียงเตือนทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเราเกียร์ถอยดูนะครับ เข้าเกียร์ถอยแล้วเซ็นเซอร์จับได้ มันก็จะมีอ่าเส้นจะเลี้ยวตามเห็นไหมครับ จะเลี้ยวตามพวงมาลัยเรานะครับ กล้องไม่ได้เลี้ยวนะครับ ตัวเซ็นเซอร์จะเลี้ยวตามคือกล่อง CANBUS ที่เป็นตรงรุ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของจอนะครับ จะเป็น สองสามสองแปด คอนะครับ Apple CarPlay ได้นะครับ เรามาดูความไวจอดูนะครับ ประมาณนี้ ปัดได้เลย เสร็จแล้วมาเล่น YouTube ดูนะครับ อันนี้เชื่อมเน็ตไว้สองสามสองแปดคอก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์อุณหภูมิแอร์นะครับ อุณหภูมิแอร์เปิดขึ้นปกติได้หมดนะครับ ทั่วไปนะครับ พื้นฐานอยู่ที่ ROM กับแรมที่ลูกค้าเลือกครับ อันนี้รีวิวในส่วนของงานปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ว่ามันมีอะไรโชว์บ้างในระบบรถเดิมนะครับ ประมาณนี้รุ่นใหม่ๆประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ